ส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะทหารกัมพูชาอยู่ฐานที่ใกล้กับเขาภูผี แล้วเขาก็ลงคลิปเอาไว้ลักษณะเหมือนแบบเตรียมพร้อมแล้วอ่ะ คือคลิปมันอาจจะมืดๆไม่ค่อยเห็นหน้าตานะคะแต่ว่า
ครับ
ไอตัวคำบรรยายที่เขาเขียนเอาไว้อะไม่ปล่อยไว้หรอกแบบนี้หมายความว่ายังไง
เท่ากับว่ายังคงมีความพยายามที่จะยั่วยุและเตรียมกำลังพร้อมรบตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นที่หน่วยบังคับบัญชาก็คือการเรียกตรวจแถวทหารรวมไปถึงที่ฐานปฏิบัติการที่อยู่แนวหน้าภูผีนี่ก็คืออยู่แถวกันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะฮะ
และการเตรียมความพร้อมของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่กำลังพลนะครับรวมไปถึงที่หลับที่นอนด้วยอีกคลิปหนึ่งที่ลงรีวิวเอาไว้บอกว่านี่เพิ่งจะสร้างทหารเสร็จมีการปรับหน้าดินมีการใช้จอบใช้เสียมในการปรับหน้าดินเพื่อที่จะทำเต็นท์เป็นที่พักค้างแรมกันครับ
តាពុកម៉ែបងប្អូននេះរៀបចំកន្លែងសម្រាប់កាប់ដីព្រិនរៀបស្អាតតិចមកកន្លែងសម្រាប់
เขาบอกเขาเตรียมปรับหน้าดินเพื่อที่จะทำที่หลับที่นอนเอาไว้สำหรับทหารแนวหน้าหรือว่าพี่น้องเขาที่จะสมทบเพิ่มเติมหรือเปล่า
រៀប ស្មើពុក ម៉ែបងប្អូន។
และนี่คือเราจะเห็นนะครับว่าความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชามีต่อเนื่องทั้งที่ทหารไทยเพิ่งเหยียบกับระเบิดไปจากฝีมือของคุณที่ลอบเข้ามาวางเอาไว้
ค่ะ ใช่ ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะโดยเฉพาะนายที่เจ็บหนักสุดคือจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ค่ะหรือว่าจ่าออสพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลหลังจากเช้าเมื่อวานเพิ่งผ่าตัดรอบ2เพราะว่ามีอาการแผลติดเชื้อตอนนี้ก็อาการดีขึ้นนะคะแต่ว่าต้องอยู่ระหว่างการพักผ่อนอยู่เพราะว่าเพิ่งพ้นการผ่าตัดมายังอยู่ที่โรงพยาบาลมีคนในครอบครัวไปเยี่ยมไปให้กำลังใจผู้สื่อข่าวเห็นก็เลยลองดูนะคะว่าอาการแกดีไหมแกให้ข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นนะคะเพราะว่าอยู่ในอาการอ่อนเพลียบอกว่ากำลังใจดีแล้วก็ทำสัญลักษณ์ชูนิ้วโป้งกับชู2นิ้วให้กับสื่อเห็นค่ะว่าตอนนี้ยังไม่หมดกำลังใจยังเข้มแข็งอยู่
กำลังใจยังดีอยู่ไหมคะ คนไทยฝากความเป็นห่วงมาให้
มีญาติๆมาเข้าเยี่ยมให้กำลังใจนะคะแต่ว่าทางทีมข่าวก็ไม่ได้รบกวนอะไรก็ต้องให้ผู้ป่วยผู้บาดเจ็บพักผ่อนก่อนค่ะ
แล้วถ้าสรุปภาพรวมอาการบาดเจ็บของทหารทั้ง4คนอย่างที่กวางบอกนะครับว่าจ่าเทิดเนี่ยแกผ่าตัด2รอบเพราะว่าหนักที่สุดขาข้างขวาตั้งแต่ข้อเท้าลงไปขาดส่วนขาข้างซ้ายโดนสะเก็ดระเบิด ก็มีความเสียหายของขาข้างซ้ายเหมือนกันตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วส่วนรายที่2ก็คือพลทหารวชิระพันธนา มีบาดแผลไฟไหม้ที่บริเวณแขนดวงตาเนี่ยเช็คแล้วโดนสะเก็ดโดนอะไรนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีผลกระทบต่อการมองเห็น คนที่3พลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัย โดนสะเก็ดระเบิดบริเวณขาขวาท่อนล่างคือขาเป็นรูนะฮะ2รูตอนนี้อาการดีขึ้นส่วนอีกคนหนึ่งก็คือพลทหารอนุชาสุจารีโดนสะเก็ดระเบิดเข้าบริเวณตาตอนนี้พร่ามัวยังมองเห็นไม่ถนัดเราได้พูดคุยกับพลทหารอภิรักษ์ด้วย พลอภิรักษ์แกบอกว่าตอนนี้รอแค่แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านผมจะออกจากโรงพยาบาลทันทีแต่ผมไม่ได้กลับบ้าน ผมจะขอกลับไปประจำการที่แนวหน้า เพราะผมห่วงเพื่อน ห่วงว่ามันจะเกิดอันตรายเนื่องจากฝ่ายตรงข้ามยังยั่วยุตลอดเวลา
มารื้ออะไรอย่างนี้ก็ไปวางเมื่อประมาณ2-3 วันที่แล้วครับแล้วก็วันนี้ก็ไป ตรวจดูครับเผื่อว่าจะมีฝ่ายตรงข้ามมารื้ออะไรอย่างนี้ ก็มีรอยรื้อครับ ผมก็เลยก็รู้สึกปวดแผลนิดหน่อยครับปวดได้กับไม่ปวดมากครับแต่มันปวดตอนเดินครับใช่ครับอาการดีขึ้นอยู่ครับให้กำลังใจครับถามเรื่องอาการนี่แหละครับดีใจครับก็ ใจฟูครับแล้วก็มีกำลังใจ สู้ต่อไปแล้ว
ไม่เสียขวัญและกำลังใจ
ใช่ครับไม่ได้เสียขวัญเลยครับ
คุณผู้ชมคะส่วนอีกนายหนึ่งที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกันพลทหารวชิระพันธนาก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นคนที่กำลังจะเข้าไปเอาลวดหนามที่ทางฝั่งกัมพูชามาวางไว้เนี่ยออกแล้วจ่าเทิดศักดิ์เนี่ยก็ยืนคุ้มกันให้แต่ปรากฏว่าเกิดระเบิดขึ้นก็ได้รับบาดเจ็บนะคะเหมือนมีฝุ่นมีสารเคมีจากระเบิดเนี่ยมันเข้าที่ดวงตา
แล้วตรงบริเวณแขนก็โดนไฟไหม้ด้วย
คือบอกว่าตอนนี้กำลังใจดีนะโดยส่วนตัว ถ้าหายดีแล้วก็อยากกลับไปประจำการอยู่ที่แนวหน้าเป็นห่วงเพื่อนๆเพราะรู้ว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเข้ามายั่วยุตลอดแล้วก็หลังจากปลดประจำการและถ้ารักษาตัวหายแล้วตั้งใจเลยจะสมัครสอบเป็นนายสิบเพราะว่าอยากให้พ่อแม่ภาคภูมิใจในอาชีพทหาร
ค่ะว่าอยู่คนที่เท่าไหร่อะคะตอนนั้น
เดินตามหลังจ่าครับ
เดินตามหลังจ่าเลย มองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะพี่
ไม่ครับ
อืม มันตอนนั้นคือพอมันเกิดเหตุขึ้นมานี่เรานึกได้ไหมคะว่าแบบเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ไม่ครับ
อืมอืม รู้ตัวอีกทีหนึ่งคือตอนนั้น ได้สติ ตอนที่เห็นจ่าไหมคะพี่
ไม่ครับ
จะสมัครต่อไหม
สมัครต่อครับ
สมัครต่อแล้ว แม่บอกว่าอยากให้สมัครเป็นนายสิบนี่ดูแม่ยิ้มเลยเนี่ย <laughs> แม่ยิ้มพอใจนะ ลูกบอกว่าอย่าสมัครต่อแล้วนะแม่ รักษาตัวให้มันหายดีก่อนเนาะ รู้สึกว่า ลูกผู้ชายก็ต้องทำหน้าที่ใช่ไหมคะ เราไม่กลัวใช่ไหมคะตอนที่ ได้รับคำสั่งว่าจะต้องไปประจำชายแดน
ไม่กลัวครับ
กัมพูชามาวางทุ่นวางอะไรไหมคะ
ไม่ครับ
มีตลอดเลยเหรอคะ แต่เราก็ระมัดระวังตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หายดีแล้วนี่จะกลับไปประจำการอยู่หน้าแนวเหมือนเดิมไหมคะ
ไปครับ
ไปไม่เสียขวัญและกำลังใจใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
คอยดูแลอาการอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วพอแม่ได้ยินคำพูดของลูกที่บอกว่า
ครับ อืม
เนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปสมัครสอบให้ติดใน10เพราะว่าอยากจะกลับไปเป็นทหารใหม่คุณแม่ยิ้มเลยค่ะ
อืม
แม่เนี่ยภูมิใจเลยนะครับถึงแม้จะเสียใจที่ลูกบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่แต่ก็รู้สึกภูมิใจในตัวลูกชายมากแม่คือคุณลำไยพันธนาครับเล่าให้ฟังบอกว่าลูกคนนี้เป็นลูกคนเล็กมีลูกทั้งหมด3คนคนนี้ดื้อมากพลทหารวชิระนี่ก่อนหน้านี้ดื้อมากอยู่บ้านเฉยๆไม่มีประโยชน์อะไรเลยแม่บอกไม่ทำงานอยู่บ้านไปวันๆแต่หลังจากที่เข้าไปเกณฑ์ทหารแล้วลูกชายก็ตัดสินใจสมัครเข้าไปเป็นทหารเลยแล้วไปประจำการอยู่ที่ภูมะเขือห้วยตามาเรียมา2เดือนยอมรับว่าเป็นห่วงและช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้คุยกันแต่พอลูกไปเป็นทหารเนี่ยนิสัยเปลี่ยนวินัยเปลี่ยนเลยจากที่เคยขอเงินแม่ตอนนี้ล่าสุดให้เงินแม่ด้วย 3,800 บาทแม่บอกอาจจะเอาไปใช้จ่ายในการเกี่ยวข้าว
การลูกชายล่าสุดตอนนี้ดีขึ้นมากจ้ะ ไม่มีอะไรที่เป็นห่วง คุยกับเจว่าจะไปประจำการอีกให้ถึงวาระปลดแล้วก็จะสอบ สมัครใหม่อีก ไปมาอยู่หน้าแนวได้ประมาณ2 เดือนจ้ะ ก็ห่วงก็คิดอยู่แต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่ของลูกที่ต้องมารับผิดชอบหน้าที่ของเขาก็คิดอยู่แต่ว่าไม่กล้าพูดอะไรมากให้ตัวเองเสียใจ ก็คิดในใจตลอด เวลา ลูกโทรไปหาบางครั้งแกก็พูด เหมือนกับว่ามีลางมีอะไรทำให้เราคิดมาก รักพ่อรักแม่นะคิดถึงนะ ไม่ต้องห่วงลูกนะ
เห็นไหมฮะจากเด็กที่เอาพูดกันตามตรงคุณแม่ก็เล่าให้ฟังแบบภาษาชาวบ้านว่าเมื่อก่อนก็ไม่เอาอ่าวเลยแต่อยู่ๆไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจถึงเวลาครบเกณฑ์แกสมัครเองนะฮะย้ำว่าสมัครเองไม่ได้ขอไปจับใบดำใบแดง แล้วทำให้คนเปลี่ยนคนจากเด็กไม่เอาอ่าวคนหนึ่งกลายเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวกลายเป็นผู้ชายหัวใจทหารกล้าที่ไปปกป้องแผ่นดินและพร้อมที่จะกลับไปประจำแนวหน้าจะสอบต่อนักเรียนนายสิบด้วยคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เนี่ยพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่2ก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยม ลูกน้องที่บาดเจ็บทั้ง4คนด้วยตัวเองนะฮะลองดูภาพบรรยากาศนะครับนั่งเฮลิคอปเตอร์ลงมาที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์เลยหลังจากนั้นก็เข้าไปเยี่ยมในห้องพักฟื้น ทั้ง4คน ได้รับกำลังใจจากท่านแม่ทัพนะครับคือท่านก็ย้ำกับทุกคนแหละว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยืนยันว่าจะดูแลกำลังพล ดูแลครอบครัวอย่างดีที่สุดแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ชัดเจนว่ากัมพูชายังคงใช้วิธีการที่มันไร้มนุษยธรรมละเมิดทุกข้อตกลงไม่สนทุกกฎเกณฑ์ สิ่งที่แม่ทัพท่านกำชับคือต้องเพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่และรอเวลาในการปฏิบัติการตอบโต้
นอกจากแม่ทัพภาคที่2ไปเยี่ยมแล้วเมื่อวานนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปนะคะที่ศรีสะเกษแล้วก็ไปต่อที่จังหวัดอุบลราชธานีไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บโดยเฉพาะรายที่อาการหนักที่สุดก็คือจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ค่ะนายกเนี่ยเข้าไปเยี่ยมแล้วก็ไปฟังแผนการรักษานะคะสอบถามอาการดูบาดแผล ผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นว่ามีช่วงหนึ่งนายกน้ำตาคลอออกมาเลยค่ะ แล้วก็มอบกระเช้าเข้าเยี่ยมมอบซองเงินสดให้จำนวนหนึ่งนะคะ ส่วนจ่าเทิดศักดิ์บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจพร้อมสู้แม้ว่าจะเจ็บอยู่ก็ตาม อยากจะฝากถึงพี่น้องทหารตามแนวชายแดนทุกคนให้สู้ต่อไปแม้ว่าเสียอวัยวะก็มีกำลังใจอยู่
ที่ดูแล จากก่อนแรงๆ
เอาไป
เอาได้ใช้ไหม
ใช้ทั้งตัวที่เป็นสายยืดแล้วก็ตัวที่เป็น
แรก
แยก
ตัวที่ว่า343
ครับ
ใช้มาใช่ไหมใช้ใช่ไหม
ใช้
เห็นมีไส้ไก่อยู่ข้างบนนั้น
นายกน้ำตาไหลออกมาเลยนะคะซึ่งหลังจากเข้าเยี่ยมเสร็จนักข่าวก็สอบถามเช่นเดียวกันค่ะนายกบอกว่าอย่าถามถึงเรื่องนั้นเลยคือหมายถึงเรื่องการที่น้ำตาไหลร้องไห้อะค่ะนายกบอกว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกขอให้ถามเรื่องงานดีกว่าผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าตอนที่คุยกับนายทหารที่บาดเจ็บเนี่ยเขาฝากอะไรไปยังนายกไหมนายกบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วเพราะว่าพวกเขาต้องเสียขาไปโดยที่ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศของเราได้เราก็ต้องทำแล้วก็หลังจากนี้จะเอาตัวจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ไปรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะเพื่อที่จะทำขาเทียมส่วนอีก3นายเนี่ยอาการปลอดภัยสามารถรักษาตัวต่อที่นี่ได้นายกบอกว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกตอนนั้นน่ะพอไปเข้าเยี่ยมแล้วเห็นเหตุการณ์แบบนั้นก็น้ำตาไหลออกมา
มันก็สะเทือนใจในมุมของนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา ทั้งกำลังพลทั้ง4คนเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นคนกำหนดนโยบายจะรบจะปะทะหรือจะอะไรก็ตามสุดท้ายเนี่ย คือน้ำตาลูกผู้ชายมันไหลออกมาจริงๆ
แล้วก็ทางพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เมื่อวานก็เข้าไปเยี่ยมด้วยนะคะท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหม